สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touchindy Channel นะครับวันนี้ชีพจรลงล้ออีกแล้ว จะไปแคมป์นะฮะ หน้าฝนเอ้ยหน้าร้อนนะแต่ว่าดูกรมอุตุแล้วเขาบอกว่ามันจะมีฝนอยู่เพราะว่า จะไปที่นครนายกนะครับ คลองมะเดื่อไปเยือนหน่อยคลองมะเดื่อหน้าร้อนมันจะมีน้ำหรือเปล่า แต่กรมอุตุบอกว่าจะมีฝนอยู่นะแต่นี่ก็ตั้งเขามาแล้วครับครึมๆมาแล้ว นี่หน้าบ้านกำลังจะออกนะวันนี้น้องนวลอยู่ บ้านนะครับ ของเต็มลำ แคมป์หน้าร้อนแต่ เราจะไปคลองมะเดื่อ มันไม่มีไฟฟ้านะครับเรามี แบตสำรองของเราไปอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เอาแอร์ไป รอบนี้ รอบที่แล้วเอาแอร์ไป นะครับแต่ยังไม่ได้ลงคลิปให้ดูเลย ครับนี่มาแล้ว เจ้า แสบ นี่
อะไรเต็มไปหมดเลย
นี่โอ้โหเหงื่อท่วมเลย ผบ.
แล้วผ้ามันไปไหนอะเบาะมันอะ
นี่ โหเหงื่อท่วมเลยด้วยผบ.โอ้โหยังไม่ได้ออกเลยนะครับเนี่ยร้อนมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน ที่คลองมะเดื่อครับ ถ่ายหน้าด้วยเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ใช่ตรงนี้เลย
แทน นะฮะตอนนี้เราก็จะถึงจุดหมายแล้วนะครับนี่เส้น ที่จะไป เขื่อนนะครับ เขื่อนขุนด่าน ด้านหน้านี่มืดมาเลย ฝนตกน่าจะตกแล้ว คลองมะเดื่อคืนนี้เราจะไป กลางที่คลองมะเดื่อ จะเจอฝนหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเจอก็ดีไม่รู้ว่าอากาศหน้าร้อนหรือหน้าฝนนะตอนนี้ ถ้าฝนก็ดีครับแต่ว่าอย่าหนัก ถ้าหนักเพราะว่ากลัวอย่างเดียว <laughs> น้ำป่านะ นี่ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วบ่ายโมง จะ50แล้ว ดูครับ ตกแล้วด้วยข้างหน้านี่ตกแน่นอนแหละเพราะว่ามองเห็น โอเค มา พี่
พี่เจ๋งเอาดีพี่
ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้มาถึงทางเข้าแล้ว นี่ทางเข้าเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ก่อนเข้าจะมีตลาดมีเซเว่นอยู่ตรงนี้นะ มีโลตัสมีอะไรครับ คนที่จะแวะซื้อของ เนี่ยวัดบ้านดงครับทางแยกเข้า โอ้แต่ถนนไม่ทำใหม่แล้ว
ทำไมตรงนี้วะ
ทำแค่ ข้างหน้า
นั่นไง ตึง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 
มาพร้อมกับสายฝน หวังว่าจะไม่หนักนะครับ
ไอ้
มาพอทั้งคน
อันนี้บ้านที่สองสุดท้ายแล้ว
อืม
อ้าว บ้านคนนะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราวนดูฝั่งนี้กัน
อืมโอ้ยตรงนี้ นี่คือมอเตอร์ไซค์ มีคนกางเต็นท์อยู่เนี่ยเต็นท์
เนี่ยกลางแม่น้ำ
อืม โอ้ย ไอ้คนกางเยอะอยู่ ในตรงนู่นตรงนู้นตรงต้นไม้ใหญ่เรา มีเยอะเข้าไป ดูตรง นี่ไงไปดูตรงนี้ก่อน
มีคนมากางแล้ว
ไหน อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อืม
มาสป่านนี้ อืมไม่ก็ต้องไปแล้ว โอ้มีนะอยู่ของมันอ่ะ ไปอ่ะ นั่น เพื่อนไหม โอ้ยไม่น้ำ โอ้ขึ้นไหวไหม
มาแล้วครับ นะ น้ำไม่มีเราก็มาได้ ถ้าน้ำมีเราไม่มา
อืม ข้าวมันไก่ เขาเอาไปใส่ เออ นะ ก็ลงตรงไหนกันล่ะ
นี่เด้ เราไปคลองสองเลยถ้าเรามาถึงแล้ว เอาละครับตอนนี้เราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะ เป็นคลองสองนะครับมาพร้อมกับสายฝนเลยอันนี้เพิ่ง กางเต็นท์เสร็จ ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ มาพร้อมสายฝนเลยนะครับ แล้วก็มี
เอามีดตัดกิ่งนี้ออก เอามีดมาตัดกิ่ง
ดู กลางสายฝนเลย นี่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เราก็ได้ริมน้ำนะน้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับวันนี้ ที่คลองสองเนาะวันนี้เราดันมาถึงคลองสองเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยมี ครับ โอเคเดี๋ยวขอเซตเต็นท์ก่อนแป๊บนึง ฝนก็ลงเรื่อยๆเลย หวังว่า ไม่ตกหนักไปมากกว่านี้นะครับ โอเคมีน้ำ ก็มีพอให้ลงไปแช่ตัวได้เนาะ นี่ก็มาอยู่ติดกับบ้านอีกหลังนึงนะครับที่เขามีให้ บ้านพักนะคลองสองนะ ก็มีฝั่งนู้นก็มีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เวลา 17:37 น.ดูครับ 5 โมงกว่าแล้ว อันนี้ก็ แคมป์ อันนี้อาหารเย็นนะครับผมวันนี้ กำลังทำแต่ว่าแมลงวันเยอะมาก อาหารเย็นเย็นนี้ เดี๋ยวจะลวกผ้าขี้ริ้วนะครับกับ กิมจิ เนื้อย่างกิมจิ แมงวันเยอะไปหน่อยนี่ครับบรรยากาศเนาะตอนนี้น้ำ เริ่มมีมาแล้วตอนมาแรกๆน้ำน้อยอยู่
เห็นหมาไปตรงนี้หมาไม่ได้มาทางนี้
นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อากาศเย็นครับไม่ร้อนมาก็ตกเลยฝน นะฮะวันนี้ คลองสองนะฮะมันดันมาถึงคลองสองนะเพราะว่าน้ำมันน้อยรถข้ามมาได้ ปกติจะจอดอยู่เฉพาะคลองหนึ่งนะครับไม่ข้ามมา แต่นี่น้ำน้อยแล้วรถเราข้ามมาได้ก็เลย ข้ามมาดู นะครับ
ส่วนเขานั้นรักแต่ใจ ทำไมนะทำไม ไม่ยอมตัดใจรักไปแบบนี้
กาแฟยามเช้ากับบรรยากาศ
ไปเก่ายังไปทำไมเขาจะทนเจ้าอย่าได้เปลี่ยนไป จะได้โนจะได้ ไม่ยอมตัดใจหักไป
โมง 20นะเดี๋ยวพาเดินสำรวจร้านนิดนึงช่วงนี้ นี่ ตรงนี้เขาจะมีบ่อ แต่น่าจะเป็นตัววัดระดับน้ำด้วยครับน้ำแรงไม่แรงนะ แปลกๆอยู่นี่ ที่เราจอดนะเมื่อคืนโซนนี้ไม่มีน้ำนี่ครับ นี่ดูรอบๆ อันนี้ก็ทางที่เราข้ามมาเมื่อคืนนะ น้ำใสครับตอนเช้า โอ้ ที่เราข้ามมาเมื่อวานนะถนนข้ามอยู่ตรงนู้นนะครับ ฝนตกตอนนี้น้ำใสแล้ว บรรยากาศ นี่เราก็จอด เต็นท์ รถเราตรงนี้เลย เมื่อคืนนอนสบายครับ ถีมานี่มา ดูเร็ว มานี่ แต่ตัวเล็กเอาลงมาฉี่แล้วมานี่เร็ว นี่ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นครับหมอกลงนะฝั่งนู้น แต่ไม่รู้ว่าเช้านี้จะตกไหมหรือเปล่าเมื่อคืนฝนตก ลาน มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับตรงนี้ ฝั่งนู้นก็มีนะแต่ไม่รู้ว่า เป็นลานของใครนะครับฝั่ง แต่ไม่มีใครมากางนะตอนนี้มันไม่มีน้ำนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยกาง ร่มรื่น บรรยากาศดีครับน้ำใสเดี๋ยวเช้านี้จะเล่นน้ำอยู่น้ำใสเพราะเมื่อวานมา ฝนตกเลยตอนกลางเต็นท์นะฮะกลางเต็นท์ฝนตกเลย อันนี้เป็นคลองมะเดื่อ2นะครับ น้ำไม่เยอะเราก็เลยพาลุงนินข้ามมาได้แต่ ถ้าน้ำหน้าน้ำเยอะผมก็จะจอดนอน คาแคมป์อยู่ที่คลองมะเดื่อ1นะฮะ นี่ให้ดูบรรยากาศ น้ำใสมาก ค่ากาง เต็นท์เขาคิดเรา คนละ100นะครับ แต่ถ้าเป็น คลองมะเดื่อหนึ่งอ่ะเขาจะคิดแค่150เฉพาะค่ารถอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ก็บ้านพักเป็นหลังเนาะคนที่จะเป็นหลังก็ อยู่ได้ เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำของบ้านพักนะครับ ถ้าเป็นของเรามาเราต้องไปข้ามไปฝั่งนู้นนะ นี่ห้องน้ำถือว่าดีเลย ให้ดูแต่เป็นแบบคอห่านนะครับนี่ แบบโอเพนเลย ด้านหนึ่ง ตรงชักโครกก็ ไม่ใช่ตรงคอห่านก็มีหลังคาให้ ใช้แบตนะครับ หลอด LED นี่เราก็เหมือนกับ เหมาเลยเราอยู่ฝั่งนี้ อยู่ใกล้ก็เลยได้ใช้นะครับ น้ำเย็น นี่นะครับบรรยากาศ ต้นไม้นะ ดูด้านนู้นหมอก แต่ไม่รู้ว่าถ้าเช่าเป็นหลังเขาคิดยังไง นะครับ ไม่ได้ถามเขา เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรก็จะแจ้งให้ทราบครับเดี๋ยวเช้านี้ก็จะ รีบทำกับข้าว แล้วก็เดินทางกลับนะครับ
เพราะหักอายอีเหงาคนนี้ก็มีนะหักจริงได้มาแล้วก็ทิ้งขว้างมันง่ายๆมันก็เจ็บเป็น มันมีหัวใจ ตัวยันวันสุดท้ายหักษาบ่ให้ได้กลายเป็นของ เสียงตึง
มาแล้วครับ ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เวลา 11:16 น.ไปเรา ฟ้าครึ้มๆ นี่เขาก็เริ่มมาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ
เนาะนี่ อือฮึ สวยนะ
ถ่ายข้างๆไปตายนี้
อืม โอ้โหนะ ไปทางโน้น โอ้ ดกนะเนี่ย เมื่อไหร่จะสุก
ประมาณ2 เดือนก็สุกแล้ว
สุกเดือนมาไม่ได้ เรียน
ที่เขาไม่จอดใต้ร่มเมื่อวานเขา อยาก ลานหนึ่งนะครับ นี่เลยคลองหนึ่งมานะลานนี้ ทางเข้า จอด แคมป์คาร์ก็จอดได้ ถ้าคนไม่เยอะนะ นี่เราจะถึงคลองหนึ่งแล้ว ลุงนินพาทัวร์ครับ รอบนี้ เรามากางถึงคลองสอง
มาทางคลอง นั่นลุง นี่ไปไหนนึกว่า
นี่คลองหนึ่งตอนนี้ข้ามสบายแล้วเพราะว่าน้ำไม่เยอะเขาทำเทปูนให้ใหม่
จอดล้างล้อเลยวัดลงไปล้างล้อ เนี่ยมีซ่าจอดล้างล้อ โอ้
ถ่ายคลิปเลยเอ้ยลงไปถ่ายรูปเลยล้างล้อ
ไม่ไปเลย นี่ เห็นไหม เออ เขาเห็นรถลงไปไปนะ
โอ้คันนี้ขนมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอ
นี่สวนอะไร
อันนี้สวน
สวนลมโชย
เลยไปก็เป็นสวนมังกร คนก็มาแคมป์กันหลาย
เออเมื่อกี้จะพูด คนนครนายกคนอีสาน
หยุดหลายวัน
ไปเลยไปให้เต็มกันเลย วันหยุดยาวเลยเข้าไป